วันพฤหัสบดีที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำท่าจีน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากระดับน้ำในตอนนี้ ห้า เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อเช้า สาม เซนติเมตร และสูงกว่าระดับถนนพระพันวษา สิบเจ็ด เซนติเมตร โดยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้หาแนวทางการช่วยเหลือตามระเบียบต่อไป ณ ชุมชนวัดพระรูป